ถ้าต้องเปรียบเทียบ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้กับรถที่เป็นแนว Adventure ที่เป็นหนึ่งสูบเหมือนกันอย่าง CRF สามร้อย Rally ของ Honda หรือว่าอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นหนึ่งสูบลูกโตอย่าง KLR หกห้าศูนย์ ของ Kawa รถทั้งสามคันเนี่ยมี feeling การขับขี่เป็นยังไง แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่ละคันเหมาะกับการขับขี่ยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ็ด Sreepomsa Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Royal Enfield อุดรธานี คือในวันนี้นะผมตั้งใจจะมารีวิวตัว Guerrilla สี่ห้าศูนย์ นะครับ แต่พอมาเจอ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้นะคันสีดำล้อทองเนี่ย ก็คือชอบนะครับ ชอบมาก เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมเป็นคนชอบรถไฟกลม ถ้าเกิดรถคันไหนไฟกลมเนี่ย ก็คือผมมองเลย แล้วพอผมมาเห็น Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้เนี่ย ที่เขาเป็นรถในแนว Adventure ก็จริง แต่ว่า Royal Enfield เขาดีไซน์ให้เป็นไฟกลมเนี่ยก็คือชอบนะครับ โดยเฉพาะสีดำล้อทองเนี่ยก็คือชอบมากนะครับ ก็คือในคลิปก่อนหน้านี้นะผมเคยทำรีวิวรายละเอียด Himalayan สี่ห้าศูนย์เนี่ยแบบละเอียดยิบไปแล้วนะครับ แล้วก็รอบนั้นผมได้เอาไปทดสอบขับขี่ด้วย ได้มีการสรุป feeling การขับขี่รวมถึงเปรียบเทียบกับรถที่มีราคาใกล้เคียงกัน แล้วก็เครื่องยนต์ใกล้กันอย่าง เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ไปแล้วด้วย ซึ่งผมมองว่าในคลิปนั้นนะผมอาจจะเปรียบเทียบไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่นัก ก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เนี่ยเขาอาจจะได้เครื่องยนต์แล้วก็ราคาใกล้กันก็จริง แต่ว่าระบบช่วงล่างหรือว่าลักษณะการออกแบบของทั้งสองคันเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ ก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นั้นถึงจะเป็นรถในแนว Adventure เหมือนกันกับ Himalayan สี่ห้าศูนย์ ก็จริง แต่ว่าเขาจะเน้นทางดำมากกว่าทางลุย ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากขนาดของวงล้อด้านหน้านะครับที่เป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว แล้วก็วงล้อหน้าหลังเป็นวงล้อแม็ก แต่ว่าใน Himalayan สี่ห้าศูนย์ นั้นไม่ใช่นะครับ วงล้อหน้าหลังเป็นล้อซี่ลวด แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีขนาดมากถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดจะให้แฟร์น่าจะไปเปรียบเทียบกับ CRF สามร้อย Rally หรือไม่ก็ KLR หกห้าศูนย์ จะดีกว่านะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะแย้งเนาะถึงระบบช่วงล่างมันจะใกล้เคียงกันทั้งสามคันเนี่ย แต่ว่าราคาและก็เครื่องยนต์นั้นแตกต่างกันมาก ซึ่งมันก็จริงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังเลยดีกว่าว่าทั้ง CRF สามร้อย Rally หรือว่า Himalayan สี่ห้าศูนย์ เอง หรือว่าพี่ใหญ่อย่าง KLR หกห้าศูนย์ เนี่ย วัตถุประสงค์หลักของแต่ละรุ่นที่แต่ละค่ายออกแบบมาเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไร แล้วก็ลักษณะการใช้งานประมาณไหนเหมาะกับใคร รวมถึงราคาค่าตัวด้วยที่ว่าแตกต่างกันเนี่ยพอมาหักลบข้อมูลต่างๆที่ผมจะให้ไปเนี่ยสรุปแล้วคันไหนมันเหมาะกับเรามากกว่า เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ดีกว่าเนาะส่วนรายละเอียดของตัวรถนั้นผมอาจจะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไว้หมดแล้วเนาะซึ่งคันแรกเนี่ยก็คือ CRF สามร้อย Rally ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็เคยใช้ตัว Rally มาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นโฉมแรก ซึ่งผมใช้แบบใช้จริงจังเลยนะ ก็คือผมใช้ทั้งชีวิตประจำวันนะฮะ ขี่เป็น Honda Wave เลย แล้วก็รวมถึงไปขี่ออกทริปเดินทางไกลด้วย ก็คือขอบอกเลยนะครับว่าได้เห็นข้อจำกัดหลายอย่างของ CRF Rally ถึงปัจจุบันนี้เขาจะพัฒนามาเป็นเครื่อง สามร้อย แล้ว แต่เนื่องจากลักษณะตัวรถนั้นมันเป็นรถในแนวลุยมาก่อนนะครับ ก็คือเดิมทีนั้น Honda เขาทำ CRF ออกมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ต่อมามีการขยายกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มลูกค้าสำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลเป็นหลักแต่อยากได้ลุยด้วย เขาก็เลยมีการใส่เปลือก fairing เพิ่มเข้ามา เพื่อช่วยในการตัดลมในการเดินทางไกล ใส่ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเพิ่มมาเป็น สิบสองจุดแปด ลิตร ก็คือใหญ่จุใจ แล้วก็มีพวกฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆเพิ่มขึ้นมา แต่เนื่องจากพื้นฐานของตัวรถนั้นยังเป็นวิบากอยู่ ผมได้เจอปัญหาหลักอย่างหนึ่งตอนที่ผมเอาไปขี่เดินทางไกลเนี่ยก็คือมันเมื่อยก้นนะครับมันเมื่อยตูดมากๆนะครับเพราะว่าตัวเบาะรถเนี่ยมันแคบ แล้วก็ระบบช่วงล่างนั้น ถึงเขาจะมีการปรับเซตให้เหมาะกับการเดินทางไกลได้มากขึ้น แต่เนื่องจากระยะยุบของเขายังเป็นแบบรถวิบากอยู่ แล้วก็องศาคอรถด้านหน้าเนี่ยเขาทำค่อนข้างจะชัน ซึ่งมันจะทำให้เราขี่วิบากได้คล่องตัวก็จริง แต่พอเราต้องมาขี่เดินทางไกลที่ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยสักร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการหน้าไวท้ายส่ายนะฮะก็คือตอนที่ผมใช้ ซี ไอ เอฟ สองร้อยห้าสิบ Rally อยู่เนี่ยเรื่องนี้เป็นปัญหาที่เราปรึกษากันในกลุ่มเยอะมากนะครับบางคนก็บอกให้ไปเปลี่ยนบังโคลนปรับเซตนู่นนี่นั่นหรือแม้แต่ไปเปลี่ยนเป็นล้อ motard ซึ่งผมเองก็ไปใส่จริงๆนะครับซึ่งมันก็ช่วยได้นะครับช่วยให้ประสิทธิภาพการขับขี่ที่ความเร็วสูงได้ดีขึ้นแต่ว่าความสามารถในการลุยมันหายไปนะฮะซึ่งสุดท้ายผมก็ขายออกนะครับแต่ผมไม่ได้ขายเพราะว่าผมเบื่อว่าหน้าส่ายท้ายเบาหรืออะไรแบบนี้นะแต่ผมอยากจะได้รถที่เน้นในการใช้งานเหมาะกับการเดินทางไกลมากกว่าก็เลยไปใช้ Big Scooter นะครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันจริงๆนะครับเดินทางไกลเดี๋ยวไม่ต้องพูดถึงเลยขี่วันหนึ่ง หกร้อยเจ็ดร้อย กิโลได้สบายแต่สำหรับ ซี ไอ เอฟ Rally นั้นตอนที่ผมขี่ไปเที่ยวภาคเหนือก็คือแทบจะบอกว่าเป็นทริปตูดเหล็กเลยก็คือเหนื่อยมากนะครับเมื่อยมากเลยส่วน เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ นั้นล่าสุดที่ผมไปงานเทสรถที่ kawasaki ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจากการทดสอบวันนั้นนะผมก็เลยได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าวัตถุประสงค์หลักที่ทาง kawasaki ตั้งใจจะทำ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการทำ เค แอล อาร์ เหมือนกันกับ ซี ไอ เอฟ Rally เลยก็คือเดิมทีเนี่ยคาวาเขาก็จะมีรถวิบาก เค แอล อยู่แล้วนะครับ เค แอล หกห้าศูนย์ เนี่ยเหมือนกันกับ ซี ไอ เอฟ เลยซึ่งต่อมาทางคาวาก็ได้มีการปรับเซตตัวรถให้เป็น touring ก็มีการใส่ถังน้ำมันขนาดใหญ่ใส่ชุด fairing เหมือนกันกับ ซี ไอ เอฟ Rally เลยนะฮะแต่ว่าถังน้ำมันของ เค แอล อาร์ นั้นใหญ่มากถึง ยี่สิบสาม ลิตรก็คือใหญ่แบบใหญ่มากๆนะครับแต่ว่า เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ นั้นจะแตกต่างจาก ซี ไอ เอฟ Rally ตรงที่เนื่องจากเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่มากถึง หกร้อยห้าสิบ ซีซี เลยทำให้พื้นฐานของตัวรถนั้นสามารถเดินทางไกลได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่พอจะเอามาลุยเนี่ยด้วยความที่เครื่องยนต์มันขนาดใหญ่ถังน้ำมันก็ใหญ่ทุกอย่างของตัวรถเนี่ยใหญ่หมดเลยเลยทำให้น้ำหนักของตัวรถนั้นเยอะมากถึง สองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมในตัวเริ่มต้นนะครับและถ้าเกิดเป็นรุ่น Adventure เนี่ยก็มากถึง สองร้อยยี่สิบ กว่ากิโลกรัมเลยก็คือมันหนักมากนะครับมันไม่เหมาะกับการเอามาลุยเลยคืออาจจะพอขี่ทางโคลนทางไม่ดีได้แต่ถึงขั้นจะต้องเอาไปลุยเนี่ยก็คือลำบากแน่นอนนะครับรวมถึงถ้าเกิดต้องเอาไปขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะฮะน้ำหนักขนาดนี้แต่ว่าผมแอบชอบนะ feeling การขี่เดินทางไกลเนี่ย เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ มันนั่งสบายมากนะครับแต่พอผมได้มาลอง Himalayan สี่ห้าศูนย์ เนี่ยก็คือมันเป็นรถที่เข้ามาเติมจุดด้อยของทั้งสองคันนี้ทั้ง ซี ไอ เอฟ Rally แล้วก็ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับก็คือ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ นั้นมันมีข้อดีตรงที่ว่าเดินทางไกลได้ใช่ไหมเครื่องยนต์ของ Himalayan สี่ห้าศูนย์ เนี่ยเครื่อง สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยก็สามารถเดินทางไกลได้นะครับได้แบบสบายๆเลย top speed สามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าจากการที่ผมไปทดสอบขี่เนี่ยผมว่าความเร็วที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ส่วนความคล่องตัวของ CRF สามร้อย Rally นั้นใน Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ก็มีเหมือนกันนะครับ ถึงน้ำหนักตัวรถของเขาอาจจะไม่ได้เบามาก ก็คือมีน้ำหนักสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม แต่พอขี่จริงๆเนี่ยก็คือรู้สึกได้นะครับว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนีห่างจาก CRF สามร้อย Rally มากนักนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าความคล่องตัวเนี่ยไม่ถึงกับสูสีหรอกก็ยังเป็นรองอยู่ แต่ก็เป็นรองไม่เยอะนะครับ มีความคล่องตัวประมาณนึง แต่ก็สามารถเดินทางไกลแบบ KLR หกห้าศูนย์ ได้เหมือนกัน ส่วนระบบช่วงล่างนั้น จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบใน Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือ ขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ยมันไม่เลื้อยมันไม่ส่ายนะครับ ก็คือเข้าใจเลยนะครับว่านี่แหละก็คือจุดขายของรถรุ่นนี้ คือเขามีเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังที่สามารถขี่เดินทางไกลได้เหมือน KLR หกห้าศูนย์ เลยนะครับ แต่ว่าระบบช่วงล่างนั้นไม่ได้ยวบไม่ได้ย้วยนะฮะ สามารถวิ่งที่ความเร็วสูงได้สบาย แต่ก็ยังสามารถลูดหลุมลูดฝาท่อลูกระนาดอะไรได้สบาย ก็คือพูดง่ายๆว่า Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ นั้นเหมือนทางสายกลางนะครับ ได้ข้อดีทั้งเรื่องของเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลัง แล้วก็ได้เรื่องของความคล่องตัว ส่วนเรื่องค่าตัวนั้น ค่าตัวน้อยสุดของ สาม คันที่ว่ามาเนี่ยก็คือ CRF สามร้อย Rally ก็คือมีค่าตัว หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ส่วนราคามากสุดก็คือ KLR หกห้าศูนย์ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เขาใหญ่กว่าเนาะก็คือ สองแสนหกหมื่น บาท แต่ว่าปัจจุบันนี้ทาง Kawasaki เขาก็จะมีพวก gift voucher ส่วนลดนู่นนี่นั่น เลยทำให้ราคาจริงในการซื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น สองแสนสามหมื่น ซึ่งราคามันจะมาชนกันกับ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ พอดีนะครับ ก็คือในตัวท็อปเนี่ยคันสีดำล้อทองคันนี้ก็จะมีค่าตัว สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นที่ผมไปลองนะเป็นตัวกลางนะครับก็จะมีราคา สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่ว่า Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ จะได้เปรียบในเรื่องของออปชันแล้วก็เทคโนโลยี เขาจะได้ทั้ง เอ บี เอส on off ได้ ได้ทั้งโหมดในการทำงาน ได้ทั้งหน้าจอสี ที เอฟ ที ที่ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถนำทางแบบ Google Map ได้ สามารถเลือก Information Function ต่างๆ เหมือนพวกรถยุคสมัยใหม่ได้ แล้วก็ยังมีพวกลูกเล่นต่างๆ ที่มากมาย อย่างมีขาตั้งคู่มาให้ การ์ดท้องก็มีท่อไอเสียก็เป็นแบบสแตนเลส ก็คือออปชันที่ทาง Royal Enfield ใส่ให้มาเนี่ยให้เยอะนะครับ ให้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าราคา สองแสนสองหมื่น เนี่ยก็คือจบนะครับ ซื้อไปแล้วก็แทบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะฮะ ขี่หล่อๆแบบนี้ไปได้เลย ซึ่งถ้าให้ผมเลือกนะ ผมจะเลือก Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่เพราะว่ามันดีกว่าทั้งสองคันที่ผมว่าไปนะ แต่ว่ามันอาจจะตอบโจทย์การใช้งานของผมมากกว่า ก็คือผมเนี่ยปัจจุบันนี้ลักษณะการใช้งานของผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ขี่เดินทางไกลแบบยาวๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เอาไปลุยแบบลุยมากมายนะครับ ซึ่ง Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานของผมในจุดนี้ และบวกกับความรู้สึกส่วนตัวผมนะ คือปัจจุบันนี้ผมเป็นคนชอบรถไฟกลมใช่ไหมผมมาเจอ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยมันเป็นไฟกลมเนี่ยผมอาจจะมีความรู้สึกเอ็นเอียงมาทางรถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมสรุปนะ ถึงรถรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับผมก็จริง แต่เนี่ยก็คือลักษณะการใช้งานของผม แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเดินทางไกล ชอบแบกของ ชอบนั่งสบาย แน่นอนนะครับ KLR หกห้าศูนย์ มันก็จะได้เปรียบ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะฮะ รวมถึงราคาใหม่เนี่ยที่ทางคาวามีส่วนลดนู่นนี่นั่นให้มา ราคาก็คือมาชนกับ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ เลย แต่ว่าเครื่องยนต์จะได้ใหญ่กว่า แต่ว่ากลับกันถ้าเกิดใครเน้นใช้งานในเมือง ซี เอฟ สามร้อย Rally มันก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ เพราะว่ารถใช้งานเนี่ยเราก็ต้องเน้นความคล่องตัวใช่ไหม แล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องของอะไหล่ที่มันต้องเสื่อมโทรมไปตามระยะการใช้งานเนี่ย ด้วยความที่ ซี อาร์ เอฟ นั้นเป็นแบรนด์ Honda เนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับ มันก็จะเหมาะกับการใช้ประจำวันมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกผมก็จะเลือก Himalayan สี่ห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันพอดีกับผมนะฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ารถรุ่นไหนเหมาะกับตัวเอง หรือว่ามีรถรุ่นอื่นที่เหมาะมากกว่าไหม หรือว่ายังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจ Royal Enfield Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้ หรือแม้แต่ Royal Enfield รุ่นอื่นๆ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายที่เบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ